หน่อยหนึ่งพี่น้อง มันนัวบ่ พอดีพี่น้อง มื้อนี้อ้ายวันกะสิมาผัดกะเพราไก่เนาะพี่น้องเนาะ มา มาพี่น้อง กระทะฮ้อนแล้ว เทน้ำมันราดพี่น้อง หั่นพริกเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อ หั่นพริกจักห้าหกหน่วยก็พอแล้วพี่น้อง บ่หั่นหลายดอก มันสิเผ็ด ผู้ใดมักเผ็ดก็หั่นหลายๆ หน่วยเลยเด้อ กระเทียมพี่น้อง มา หั่นไก่ทอดพี่น้อง เป็นตาแซ่บคักพี่น้องเอ้ย มาพี่น้อง คนๆ ให้มันเข้ากันก่อนพี่น้อง เอาน้ำใส่หน่อยหนึ่งพี่น้อง น้ำปลาพี่น้อง ผู้ใดมักเค็มกะใส่หลายๆ ผู้ใดบ่มักเค็มกะใส่พอดีพอดีเด้อพี่น้องเด้อ อย่าใส่หลายเด้อ มันสิเค็ม ใส่ซอสแหน่จักหน่อยหนึ่ง พอให้ได้กลิ่นหอมเนาะพี่น้องเนาะ น้ำตาลพี่น้อง ผู้ใดมักหวานก็ใส่หลายๆ ผู้ใดบ่ค่อยมักหวานก็ใส่น้อยๆ เอา ผงนัวพี่น้อง อย่าใส่หลายเด้อ มันจะแซ่บโพด มันหอยพี่น้อง นี่ หอมๆ ผู้ใดมักหอมๆ เนาะพี่น้องเนาะ คนเข้ากันก่อนพี่น้อง ซิมเบิ่งจักหน่อยหนึ่งพี่น้อง ว่านัวบ่ พอดีพี่น้อง มา ซำสุกเฮากะหั่นหอมใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ หัวหนึ่งเลยพี่น้อง เอาใบกะเพราก่อนพี่น้อง ล้างก่อนเด้อ ใบกะเพรามีแต่ใบงามๆ พี่น้องเอ้ย นะ มีแต่ใบงามๆ แบบแซ่บแท้พี่น้องเอ้ย มีแต่ใบงามๆ ใบใหญ่ๆ พี่น้อง ผู้ใดมักผักหลายก็ใส่หลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดบ่ค่อยมักหลายก็ใส่พอส่ำหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ บ่ต้องใส่หลายเนาะ แต่ผมมักผักหลายๆ กินแล้วมันมีประโยชน์ต่อพี่น้อง รอดพี่น้อง ผัดให้มันเข้ากันพี่น้อง สุกแล้วพี่น้องเอ้ย พี่น้อง ผู้ใดสิมากินนำก็มาเด้อ นะ มา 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 หลายอยู่พี่น้อง